คอนเทนต์ก็อยู่รอบตัวนี้แล้วครับ แล้วจะใครล่ะ ก็หนูไง <laughs> นี่ครับ
ครับ
ตั้งแต่ละวันนั้นเราทำคอนเทนต์อะไรบ้างอะ
หรอ ถ้าเป็นพิธีก็ตามไลฟ์สไตล์พิธีเนี่ยแหละครับ หมอมีก็แนะนำแชร์ประสบการณ์เงี้ย
ครับ
แล้วลูกล่ะ คอนเทนต์ลูกล่ะอยู่ไหน
ไม่มี
จะเล่นเกมอีกไหม
เล่น
<laughs> ยังไม่เข็ดอีกเหรอ โอ้ยไม่ได้แล้ว
ไม่มีวัน
ไม่ได้แล้ว พี่ธีอ่ะชอบเล่นเกม
ทำไมอ่ะ
เมื่อวานพี่ธีอ่ะก็โดนเตือนไปแล้วรอบนึง
เตือนเรื่อง
บุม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  เมื่อวานโดนเตือน วันนี้จะให้โดนเตือนอีกเหรอ
ใช่
โอ้ยมันบ่แมนแล้วเนาะที่พรุ่งนี้วันอะไรครับเนี่ย
เสาร์
ไปเตะบอลอยู่เปล่า
ก็เป็นเสามอนอยู่แล้ว
ไป จริงเหรอ แล้วพัฒนาการบอลไปถึงไหนแล้วเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมอ่ะ
ก็จำไม่ได้แล้วว่าได้พัฒนาขึ้นหรือเปล่า
เอ้าคือบางสันล่ะ
<laughs>
ทำเป็น นี่คือทีเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ แล้วเมื่อวานเป็นไงบ้างโดนเตือน
อยู่ดีๆก็มีเสียงดัง มาจากไหนก็ไม่รู้ตกใจมากเลยกำลังเล่นเกมอยู่ดีๆ
<laughs> เขาบอกว่านี่แค่เตือน
แต่ว่าเสียงมันดังมากเลยอะเสียงมาจากไหนก็ไม่รู้
โอ้โห น้องถึงก็บอกแล้วยังไม่หยุดเล่นเกมอยู่ใช่ไหม นี่แค่เตือนนะบอกเงี้ย
ไม่เสียงมันดังมากเลยอะ มาไม่ได้มาจากในบ้านนะมาจากข้างนอก
<laughs> จริงเหรอ <laughs> พรุ่งนี้ไปเตะบอลนะ ไปเตะบอลให้พี่ FC ดู ให้พี่ที ผู้บ่าว ผู้บ่าว ทำเป็นเมินทำเป็นเมิน <laughs> ทำเป็นเมินผู้บ่าว ผู้บ่าว ผู้บ่าวทำเป็นเมิน ผู้บ่าว ผู้บ่าว ผู้บ่าวทำเป็นเมิน <laughs> ผู้บ่าว
ไม่ได้เหมือน
<laughs> ผู้บ่าวทำเป็นเมินตอนเตะบอลจะเมินอย่างนี้ไหม
แล้วตอนเตะบอลหนูไม่ได้ยิ
ฮะ จะเมินอย่างนี้ไหมครับบอกหน่อย
น
ถามผู้บ่าวผู้บ่าว
ไม่ ไม่ บอกว่าไม่รู้อย่าเพิ่งเล่นหนูกำลังพูด
<laughs> ผู้บ่าว
อย่าเพิ่งเล่น
โอเคนะเป็นไงบ้าง
หนูบอกว่าไม่รู้
หนอแล้วจะเมินไหมถ้าดังมาแล้วจะเมินไหมครับ
ก็เพราะถ้าหนูเรียนอยู่หนูก็ไม่ได้ยินมีสิ
หนอคำถามหนึ่งคำถามอ่ะก่อนจบละก่อน
ครับ
จบคลิปนี้
ครับ
ถ้าดังขึ้นมาแล้วจะเมินไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่เมินใช่ไหม เกิดเขาเรียกผู้บ่าว ผู้บ่าว <laughs> ทำเป็นเมิน ทำเป็นเมิ
อย่าเวอร์อย่างงี้
น <laughs> เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สตอรี่ทีอ่ะลูกแม่ดี้นะคะพี่ธีร์ลูกแม่ดี้นะคะ
ครับ
bye แล้วเจอกันนะครับ
ลุงมาดี
bye สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ